เจริญพรญาติโยมทุกท่าน นะเมื่อ 4-5 วันที่แล้วนะอาตมาได้ไปช่วยเหลือ ครอบครัวของคุณยายท่านหนึ่งนะซึ่งมีอายุ 70 ปี นะคุณยายท่านนี้เมื่อก่อนเนี้ยท่านเคยอยู่กับลูกชาย2 คนนะลูกชายก็เป็นคนดูแลแม่ แต่ปัจจุบันนี้ลูกชายเส้นเลือดในสมองแตก ก็นอนป่วยอยู่ที่โรงพยาบาลนะรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล จึงทำให้คุณยายต้องอยู่บ้านคนเดียว นะเมื่ออยู่บ้านคนเดียว ตัวคุณยายเองก็เป็นอัมพฤกษ์ครึ่งซีกนะนั้นเวลาจะทำอะไรก็ไม่ถนัดเพราะว่าใช้มือได้เพียงข้างเดียวนะทำอะไรด้วยมือเพียงข้างเดียว แล้วก็ไม่มีญาติพี่น้องที่ไหน เวลาคุณยายจะมาเยี่ยมลูกชายก็ต้องจ้างรถมาเยี่ยม นะถ้าวันไหนมีผู้ใจบุญนะก็เสียค่ารถน้อยหน่อยก็ 300-400 บาทต่อวัน แต่ถ้าเกิดไม่มีผู้ใจบุญหรือผู้ใจบุญติดธุระ ไปจ้างรถคันอื่นนะเขาก็เอาแพงหน่อยก็ 700-800 บาทต่อครั้ง ดังนั้นวันนี้อาตมาก็มีความปรารถนานะอยากจะพาคุณยายมาเยี่ยมลูกสักครั้งหนึ่งที่โรงพยาบาลนะให้ยายได้เจอลูก แล้วก็ไม่ต้องเสียเงินค่ารถ ดังนั้นเดี๋ยวเราก็จะเดินทางไป หาคุณยายนะเพื่อพาคุณยายไปโรงพยาบาลกัน ญาติโยมทุกท่านตอนนี้อาตมาก็ได้ออกมาจากวัดแล้วตอนนี้ก็อยู่บนรถ ก็กำลัง เดินทางไป รับคุณยาย นะเพื่อที่จะได้ไปเยี่ยมลูก อีกสักครู่หนึ่งก็ คงถึงบ้านคุณยาย อ้าวยาย
จ้า
พร้อมยัง
พร้อมค่ะ
แล้วไม่ได้ไปเยี่ยมลูกมานานยังเนี่ย
หลายวันแล้วค่ะ
หลายวันแล้วนะ
จ้า
เวลาไปก็ต้องเสียเงินไปใช่ไหมต้องจ้างรถไปนะ
จ้างรถไป
เดี๋ยววันนี้ อาตมาอยากจะพายายไปเยี่ยมลูกนะ
จ้า
เดี๋ยววันนี้จะได้ไปเจอลูกนะ
จ้า
ไป โยมจิต ยายขึ้นเลย อันนี้จิตช่วยหน่อยดูหน่อยช่วยส่งหน่อย ก็ตอนนี้ก็มาถึงชั้น
จ้ะ
ที่ลูกชายยายป่วยอยู่นี่นะ
จ้ะ
วันนี้คิดถึงลูกไหมยาย
คิดถึงค่ะ
คิดถึงนะ
ค่ะ
เป็นไงบ้างความรู้สึกกับลูก
ก็รู้สึกดีใจว่าได้มาหาลูกวันนี้
นะจะได้ไปเยี่ยมลูกกันนะดีใจนะ
ค่ะจ้ะ ค่ะ
เดี๋ยวเราพายายเข้าไปข้างในกันไป อ๋อ อ๋อ ไม่เป็นไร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 
ฮะทำไมน้ำลายไหลจัง เป็นไง
ก็พายายมา ส่งบ้านแล้วนะหลังจากที่ไปเยี่ยมลูกมานะ
จ้ะ จ้ะ
วันนี้ยายไปเยี่ยมลูกยายเป็นไงบ้างจ๊ะ
ก็รู้สึกดีใจค่ะ
รู้สึกดีนะ
สบายใจขึ้น
สบายใจขึ้นนะแล้วก็ได้คุยอะไรกับลูกบ้างไหม
ค่ะ ก็ถามก็มันก็ตาลอยอย่างนั้นนะไม่ได้เรื่องได้ราวอะไรเลย นอนเฉย
อืม อืม
ไม่รู้จะทำไง
อ๋อจะไม่เป็นไรนะ
จ้ะ
ก็ให้หมอเขารักษาไป
จ้ะ
งั้นเดี๋ยวอาตมากลับก่อนนะ
จ้ะ ขอบคุณค่ะ
จ้า
ที่พาไปเยี่ยม
ท่านใด ที่ได้รับชมแล้วได้ช่วยกดติดตามช่อง หรือกดถูกใจ เพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำงานของทีมงานปันน้ำใจ และมีส่วนในการช่วยเหลือผู้ยากไร้ผู้พิการผู้ป่วยติดเตียงต่อไป